มีอะไรไหม มาเร็ว อ่า ได้แล้วหนึ่งตัว อ่า ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว สวัสดีครับผมเจ้าชายกุ๊ฟนะครับวันนี้กูก็จะพาเพื่อนๆมา ดักปูในบ่อนะครับแต่เราไม่ได้จะดักขายกัน นะฮะ วันนี้กุ๊ฟจะมาดัก เช็คไซส์นะครับว่า ไอ้ปูที่เราเลี้ยงเนี่ย ปล่อยไปแล้วณวันนี้ก็ประมาณสองเดือนนะครับ ปูไซส์สองเดือนเนี่ย มันจะตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนและ มีมอเตอร์ แต่กูไม่ได้เปิดเพราะ บ่อนี้กำลังรอลูกปลาเก๋าอยู่นะครับ ลูกปลาเก๋ากุ๊บสั่งมาจากระนองนะฮะ น้ำที่แล้วมันยังไม่มีแต่น้ำนี้กำลังลุ้นว่ามันจะได้หรือไม่ได้ ก็เลยไม่ได้เปิดออกนะครับเพราะว่าเปลืองเปลืองไฟนะฮะ เลี้ยงสองเดือนไม่ได้เปิดออกแม้แต่วันเดียว โดยใช้วิธีการเปิดประตูน้ำนะครับเปิดลิ้นขึ้นมา เออ เดี๋ยวจะให้ดูทีหลังว่าเปิดลิ้นเปิดยังไงอะไรยังไงเพราะตอนนี้กำลังเปิดลิ้นอยู่ นะฮะแล้วก็ เมื่อเช้า กุ๊บมาวางทิ้งไว้แล้วแล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเพราะว่าฝนตกเมื่อเช้าและตอนนี้ก็คือมาอีกแล้วเห็นไหม ตอนนี้ฝนตกติดกันสามวันติดแล้ว ก็เลยตอนนี้จะมากู้นะครับ <coughs> แล้วเดี๋ยวเย็นๆ ประมาณห้าโมงเราค่อยมาเก็บนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ารอบนี้ เราพอเช็คไซส์ได้ก็เก็บเลยนะฮะ ก็กูวางไว้แค่สี่ลูกนะครับ ในแนวนี้ เป็นแนวที่กูปล่อยปูและเป็นแนวที่กูขุนเหยื่อนะครับ การขุนเหยื่อ ในบ่อนี้นะฮะ กุ๊บให้ทั้งตัว เออให้ทั้งตัวเลย บ่อนี้กุ๊บปล่อยไปไปประมาณณตอนนี้นะสองเดือนแล้วนะ ปล่อยไปเกือบพันตัวแล้วและทั้งหมดเกือบพันตัวกุ๊บหาเองทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวและปูในบ่อนี้ ปล่อยไซส์กระดองจากกลีหนึ่งไปถึงอีกกลีหนึ่ง สามนิ้วทุกตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูลูกแรกกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง iKRUFF KT ด้วยนะครับ ไปดูลูกแรกกันไป โอเคครับเพื่อนๆก็คลิปนี้ก็อาจจะทุลักทุเลหน่อยหน่อยๆนะเพราะว่า กุ๊ฟ วางเองกู้เองถ่ายเองนะครับ มาดูดิ มีอะไรไหม อ่ะไม่มีอะไร เข้าใจอยู่ว่ามันกลางวันนะครับ ไป ตึม ตอนนี้กุ๊ฟอดเหยื่อมานะครับ อดเหยื่อเพื่อที่จะเช็คไซส์พอเช็คไซส์เสร็จ เดี๋ยวกุ๊ฟก็จะขุนเหยื่อเหมือนเดิม โอ้ยฟ้ามาแล้ว มานี่เร็วมีอะไรไหม มีอะไรไหม มีอะไรไหม มาเร็ว อ่า ได้แล้วหนึ่งตัว นะครับ นี่ปล่อยจากไซส์สามนิ้วตอนนี้ก็ น่าจะ เกือบสองขีดแล้วอะเออ เนี่ย มา <coughs> ตอนนี้ก็ น่าจะไปอยู่ประมาณสัก เกือบสี่นิ้วนะครับ ไซส์เกือบสี่นิ้ว ก็ เออเป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ ไปก่อน <coughs> อ่า เดี๋ยว อีกสักรอยนึงแล้วกันเพิ่งได้ตัวเดียว ก็ขอให้ได้ไซส์แบบประมาณเนี้ย <coughs> ขีดครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ขีดครึ่งสองขีดสามขีดกำลังสวย ไหนวะ จะได้ตัวเดิมไหมเนี่ย <coughs> ไป อีกสองลูก อันนี้ให้ดูลิ้นเลย อ่ะ เนี่ยลิ้น <coughs> ที่กุ๊บถอดออกมา แล้วอันนี้จะเป็น เป็นท่อด้วยแล้วก็เอาปูนปิดไว้นะฮะ กันน้ำรั่ว แต่เวลาใส่ลิ้นเนี่ย กันน้ำรั่วคือเอาถุง เอาถุงใส่ถุงสวมก็ได้หรือว่าเอาแผ่นยางมารองตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเอาดินอุดก็ได้ได้หมดได้หลายอย่างนะฮะ เนี่ยวันนี้น้ำสูงนะครับ <coughs> พอน้ำสูง ตอนนี้น้ำมันแห้งเห็นปะน้ำมันแห้งเกลี้ยงเลยเนี่ย เรือนะติดอยู่นั่นน่ะ พอน้ำแห้งปั๊บน้ำข้างในบ่อก็จะออกพอน้ำสูงตอนประมาณอ่า ตีสี่ตีห้าน้ำก็จะเข้ามา เมื่อเช้าน้ำสูงก็ท่วมท่วมท่อเนี่ย เกือบเข้าเกือบข้ามฝั่งนี่มาได้อะเออ มาพูดอีกลูกนึงมัวแต่คุย ฝนก็มาแล้ว อันนี้ก็วางไว้หน้าประตูเลย ตรงนี้หมายเด็ดไม่รู้จะมีเปล่านะหมายเด็ดอะ <coughs> นะ เอาเหยื่อไปหายละ ไปนี่เดี๋ยวเก็บไม่มีเหยื่อมาเปลี่ยนนะครับ ไปลูกสุดท้าย โอเวอร์แดร์ ก็ใครอยากจะมาลงแพมาล่องแพติดต่อได้นะครับ เสื้อชูชีพเรียงเต็มเลยเพราะว่าเมื่อวาน เพิ่งมีแขกมานะครับ เพิ่งไปส่งแขกไปตกปลามาแล้วก็ไปกินข้าว ลูกสุดท้าย มีไหมมีไหม ไม่มี <coughs> งั้นเราย้ายไปนู่น ย้ายไปอยู่ด้วยกัน ก็โอเคเพื่อนๆครับรอยนี้ก็ได้ตัวเดียวนะครับสี่ลูกได้ตัวเดียว ก็ น่าจะเป็นช่วงที่กลางวันด้วยแหละเมื่อกี้แดดมันร้อนนะครับแล้วนี้ฝนตกแล้ว <coughs> แล้วตอนนี้กุ๊บก็อดเหยื่อ กุ๊บจะขุนทุกๆสามวันนะครับ สมมุติว่าขุนวันนี้ แล้วนับไปอีกหนึ่งสองสามค่อยขุนนะครับ จะไม่ได้ขุนบ่อย แล้วขุนครั้งหนึ่งก็ประมาณสองกิโลนะครับ มันต้อง คอยเช็คอะแล้วค่อยๆเติมค่อยๆเติมทำไมถึงสองกิโลสามกิโล มันไม่มีใครบอกได้หรอกว่าต้องกี่กิโลนะครับมันต้องคอยเช็คเอง มันไม่มีสูตรตายตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวกูจะใส่บ่อนี้ไปเรื่อยๆนะครับใส่ไปจนถึงประมาณสี่เดือนห้าเดือน แล้วค่อยยกชุดทีหนึ่งแล้วก็ลงอีกทีแล้วก็ปีหนึ่งค่อยยกชุดอีกทีอะไรประมาณนั้น โอ้ยลมแรงละ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง iKRUFF KT ด้วยนะครับถ้า เย็นนี้ฝนไม่ตก เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ช่วงที่เก็บนะครับสามลูกนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าฝนตก โอ้ยลมเย็นแล้วหนาวเลย ก็จบเป็นแค่นี้นะครับ แล้วก็แพ มาเสื้อชูชีพเต็มเลยเนี่ย แล้วก็มีเรือลูกนะครับ ใครอยากไป ทัก inbox เข้ามานะครับราคาย่อมเยาราคาเป็นกันเองมากรับประกันแน่นอนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับไป โอเคครับเพื่อนๆก็ มาเก็บรอบแล้วนะครับมาดูว่า มันจะมีอีไหลไหม นะฮะ เราวางไว้เหลือแค่สามลูกเนาะ ก็นี่ ผมโยนโคมไปนู่นเนี่ยเอารอบลูกนี้มัด ต่อไปอีก มา ดูกัน โอ้ย ได้ตัวเดิมบอกว่าวะ เฮ้ยตัวนี้ตัวเมีย เลยแจ๋วอยู่ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ ปูไข่ปูไข่ เนี่ย แต่ว่าตัวมันไม่ตัวเล็กหรอก แต่ว่าลอบแม่งใหญ่ ปูไข่ปูไข่ เอ๊ะ ไหนมันอยู่หน้าดิ เออ นี่ เห็นไหม นี่ <coughs> ใสสวย พอใจพอใจ แต่ว่ายังตัวเล็กอยู่เลย ยังตัวเล็กอยู่เลยเราปล่อยไว้ก่อน อย่างที่บอกว่าเรามาแค่เช็คไซส์เฉย ตุ่มไปแล้ว เอาเหยื่อไปด้วย ให้ โอ้ย ไป อีกสองลูก โอ้ย เงี้ย มีอะไรไหมเงี้ยไม่มีอะไรเลยไอ้ลูกนี้ไม่เห็นได้เลยวะ น่ามีตัวกิน โอ้ยไปไป ไป ลูกสุดท้าย ได้ได้มาสองตัวก็ ไซส์นั่นดีเว้ย หรือว่าปูมันไม่ค่อยนั่นวะ อ่า ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วโอ้ยไซส์สวยสวยตัวเมียอีกแล้ว ไซส์สวยเลยตัวนี้ ใหญ่อยู่ แน่นปะเนี่ย ไม่น่าจะแน่นกว่าท้องขาว ไซส์ไม่น่าแน่น มาอยู่ข้างหน้าดิ ไม่รู้จักมุมกล้องเลยมึงเนี่ย เออ นี่ นี่ มี นี่ปูสองเดือนนะเนี่ย เดี๋ยวเลย แต่ว่ามันเหมือนยังไม่แน่นอะหลังยังอุ้มไม่เท่าไหร่เลย เฮ้ย โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมปูมึงปล่อยเป็นพันแต่ว่าทำไมมันเข้ารอบมึงน้อยจังวะ ก็ดูบ่อดิ ก็ดูบ่อสิ บ่อนี้ยังไม่มีปลาเก๋าลง มีแต่ปูล้วนๆ ปูแม่งก็ไปได้ทั่วบ่อ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ เอาปลาเก๋าลง แล้วปลาเก๋าอายุประมาณสองเดือน ปูมันก็จะขึ้นมาขอบขอบขอบบ่อ ขอบบ่อขอบบ่อเนี่ย พอปลาเก๋ามันจะทำเพิกทำรูข้างในนั้น ข้างในพื้นนะครับ และอีกอย่างคือเราจะได้รู้ว่า เอ้ย พันตัวกับบ่อขนาดนี้เนี่ย ยังปล่อยได้อีกเยอะนะ เออ ก็ อย่างที่บอกนะครับ บ่อนี้กูจะปล่อย สี่พัน ตัว อ่า แล้วเดี๋ยวก็ดักขึ้น เดี๋ยวเดือนหน้าดักขึ้นละ ทยอยดักขึ้นนะฮะ แต่เราก็ปล่อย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 ไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยไม่หยุดอะแต่ว่าดักขึ้น จะดักตลอดหลังจากสามเดือนนี้นะครับ เพราะนี่มันยังแค่สองเดือนอยู่ ปูมันก็ไซส์สองขีดแล้วอะ เดี๋ยวไซส์สามขีดก็กำลังดีกำลัง เป็นตัวที่ตลาดต้องการนะครับ สามขีดไม่ใหญ่ไม่เล็ก เออ ประมาณนั้น วันนี้ก็เป็นคลิปแค่มาเช็คปูเฉยๆนะครับว่า ปูมันไซส์ประมาณไหนละ แต่จริงๆกูก็เห็นแหละ ตอนที่กูไปทะเลกลับมา กลางคืนนะครับ ก็มาส่องรอบบ่อ ก็เห็นปูนะครับ แต่ว่า มันก็มีวิธีเช็คหลายวิธีอ่ะ เออ เอา เอาที่เพื่อนๆถนัดบางคน เปิดเป็นวัง หรือว่าเป็นบ่อธรรมชาติเนี่ย มันจะส่องไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่ามันจะอยู่ มันจะอยู่แอ่งใช่ปะ <coughs> อันนี้คือมัน มันจะเห็นกลางคืนอ่ะ มันจะไต่ขึ้นมาตามขอบบ่อเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ไม่อัปเดตเรื่อยๆดิ ครั้งหน้ามาถ่ายคลิปก็ จับขึ้นเลย เออ ไม่มีอัปเดตละ เพราะว่ารอบหน้าก็สามเดือนละ ตอนแรกจะดักให้ดูตอนเดือนหนึ่ง แต่ว่ามัน มันยังไม่ขยับเท่าไหร่นะครับ มันยังขยับไซส์น้อย เออ แล้วเดี๋ยวปลาเก๋า ใครจะเลี้ยงปลาเก๋า รอติดตามชมได้เลยนะฮะ เดี๋ยวปลาเก๋ามาลงจะถ่ายตั้งแต่ ลงปลาเก๋า เลี้ยงปลาเก๋า ปลาเก๋า up size จับปลาเก๋าจนคว่ำบ่ออีกทีหนึ่ง เออ ประมาณนั้นนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง iKRUFF KT ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกันที่กลุ่ม iKRUFF KT เดี๋ยวจะขึ้นให้ ตึม ประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ